สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets ค่ะ วันนี้ค่ะ อุ๋ยจะพามาทำบัวลอยเบญจรงค์ค่ะ เราไปดูกันค่ะว่าทั้งห้าสีของเราจากธรรมชาติทำจากสีอะไรบ้างนะคะ ไปค่ะ จะใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ กะทิค่ะ นี่กะทิอุ๋ยก็จะซื้อมานะคะ ครึ่งกิโล ให้เขาบีบให้เรียบร้อยเลยค่ะ ไม่ได้คั้นเองนะวันนี้ ส่วนทั้งห้าสีมีสีอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ สีเขียว อุ๋ยใช้ใบเตยค่ะ สีเหลืองฟักทองต้มสุกนะคะ อัญชันค่ะ บีทรูทค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวดำนะคะ นี่ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำเลยนะคะ อัญชันค่ะ นี่นะคะ อุ๋ยจะปั่นให้เพื่อนๆนะคะ เอากลีบเลี้ยงออกก่อนค่ะ แล้วก็นำมาล้างแช่น้ำไว้นะคะ ปั่นเลยค่ะส่วนฟักทองนะคะ ให้เพื่อนนำไปนึ่งหรือต้มค่ะ ให้สุกเลยค่ะ ไม่ต้องปั่นนะคะ นี่ค่ะ สีแดงค่ะ จากบีทรูทนะคะ สีใบเตย สีเขียว นี่ก็จะเป็นสีดำอมม่วงนะคะ ก็จะมาจากข้าวเหนียวดำค่ะ แล้วก็อัญชันค่ะ ออกสีฟ้าค่ะ ส่วนสีเหลืองนะคะ ก็จากฟักทองค่ะ ก่อนที่เราจะมานวดแป้งกัน เรามาทำส่วนของกะทิกันก่อนเลยค่ะ กะทิที่อุ๋ยซื้อมาวันนี้นะคะ หัวหนึ่งกิโลค่ะ หัวอุ๋ยบอกเขาเลยค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำนะคะ ส่วนหางน้ำน้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาทั้งสองส่วนนี้มาต้มค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำอุ๋ยนะคะ บอกเลยค่ะว่าอุ๋ยเคยทำขายนะคะ ทำสูตรแบบอุ๋ยทำได้ง่ายๆเลยค่ะ ไปค่ะ ให้เพื่อนค่ะ เทกะทิของเรานะคะ ส่วนหางลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ หัวไม่ใส่น้ำนะคะ จะเป็นข้นเลยค่ะ เทลงไปเลย หลังจากที่เทกะทิลงไปแล้วนะคะ ให้เพื่อนใส่ใบเตยค่ะ ล้างนะคะ แล้วก็นำมามัดใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้กะทิของเราเดือดนะคะ เขาเริ่มเดือดจนเป็นฟองแล้วนะคะ สังเกตดูนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ให้เขาเดือดเป็นฟองแบบนี้เลยนะคะ นี่ ปิดแก๊สเลยค่ะ มาช้อนออกเลยค่ะ เราจะเอาแต่เฉพาะส่วนที่เป็นด้านหน้านะคะ เราจะช้อนส่วนที่เป็นหัวกะทิออกมาเลยค่ะ เราจะได้เยอะอยู่แล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าอุ๋ยเอาหัวไม่ใส่น้ำมา ส่วนหางเนี่ยเดี๋ยวเราเติมน้ำได้นะคะ นี่เลยค่ะ ให้เพื่อนนะคะ ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ หัวกะทินะคะ ให้ออกเค็มเลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ คนเกลือให้ละลายเลยค่ะ เราจะได้กะทิแบบข้นๆเลยนะแบบนี้ ให้นำไปพักไว้ก่อนนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปนวดแป้งกันค่ะ นี่ค่ะวันนี้อุ๋ยจะใช้ถ้วยตวงนะคะ หนึ่งถ้วยตวงค่ะ ฟักทองก่อนเลยนะคะ ฟักทองก็ให้ใส่เนื้อฟักทองไปเลยค่ะ แล้วเราก็ บี้ไปเลยนะคะ อย่าเพิ่งเติมน้ำนะคะ ขั้นตอนนี้เพราะอย่างที่บอกเลยค่ะว่าเดี๋ยวน้ำฟักทองเขาจะออกมาอีกนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดเขาแห้งไปเราค่อยเติมน้ำ อย่าหยอดน้ำไปทางที่เรายังบี้ส่วนของฟักทองไม่หมดนะคะ ไม่อย่างนั้นแป้งเราแฉะแน่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราค่อยเติมน้ำค่ะ ให้นวดนะคะ จนเรามีความรู้สึกว่าแป้งของเรานุ่มมือนะคะ หวีบอกเลยค่ะว่าบัวลอยนะคะ ถ้าเรานวดแป้งไม่ถึง เวลาเราปั้นเม็ดออกมาแล้วค่ะ เม็ดของเราก็จะไม่อร่อยนะคะ จะไม่เหนียวหนึบค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนวดเองนะจะสังเกตได้เลยว่าเวลาเราทำบี้ๆแบบเนี้ยเขาจะร่วนๆอยู่นะ ไม่เกาะกันเป็นก้อนเห็นไหมเนี่ย คือยังใช้ไม่ได้นะคะ หลังจากที่เรานวดประมาณนี้นะคะ เนื้อจะเนียน ถ้านวดเองเราจะรู้เลยว่านุ่มมือมากค่ะ ไม่กระด้างนะคะ เนี่ย เสร็จแล้วค่ะ ให้เพื่อนนะคะ ใช้แรปเลยค่ะ เดี๋ยวจะพักแป้งไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปนวดสีอื่นๆกันต่อเลยค่ะ ให้แรปปิดไว้เลยนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นลมเข้านะคะ แป้งเราจะแห้งค่ะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ อุ๋ยจะนวดสีเขียวค่ะ นี่ ค่อยๆใส่นะคะ เวลาเพื่อนๆปั่นสีใบเตยก็ให้ปั่นเข้มข้นหน่อยนะ ให้ค่อยๆใส่น้ำนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ ค่อยๆใส่ไปค่อยนวดเขานะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเราใส่ไปแล้วอะเยอะ เดี๋ยวเราก็ต้องมานั่งเพิ่มแป้งอีกนะคะ นี่นะคะ ให้นุ่มๆเนียนๆเลยค่ะ เราจะสัมผัสได้ถึงความนุ่มนะคะ อัญชันค่ะ ใส่น้ำประมาณนี้ก็พอนะคะ เวลาเพื่อนๆนวดอ่ะจะมีความรู้สึกว่าเหมือนเขาร่วนใช่ไหมก็จะเติมน้ำกัน แต่จริงๆแล้วมันพอแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะนิ่มหลังจากที่เรานวดนะคะ ถ้าให้ดีเลยนะคะอุ๋ยแนะนำเลยให้เป็นกระมังทรงโค้งเหมือนถ้วยแบบนี้ค่ะ จะนวดง่ายนะคะ นี่สังเกตนะคะเพื่อนๆว่าอุ๋ยใช้กระมังใบเดียวนวดทุกสีเลย แต่เวลานวดนะคะ ให้เพื่อนลำดับสีที่อ่อนกว่านะคะไล่ไปถึงสีที่เข้มกว่านะคะ สีเขาจะได้ไม่ผสมกันนะคะ นี่ค่ะ สีแดงค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ สีดำนะคะ จะเป็นสีสุดท้ายค่ะ ที่เราจะนวดนะคะ สีดำออกม่วงนะคะ เห็นไหมคะ แต่เดี๋ยวเราต้มมานะคะ ก็จะเป็นสีดำค่ะ แต่ตอนเราปั่นมาเนี่ยคล้ายๆสีม่วงนะคะ แป้งทั้งห้าเบญจรงค์ของอุ๋ยก็เรียบร้อยแล้ว เราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ หลังจากที่เราช้อนหัวกะทิแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ อุ๋ยแนะนำค่ะว่าให้ใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ บัวลอยของเราจะได้หอมค่ะ นี่ความหวานแล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ในสัดส่วนที่น้ำตาลปี๊บครึ่งหนึ่งน้ำตาลทรายครึ่งหนึ่งค่ะ อย่างกรณีที่เพื่อนๆจะใส่น้ำตาลปี๊บสองขีดนะคะสองร้อยกรัม ก็ใส่น้ำตาลทรายสองร้อยกรัมในอัตราส่วนแบบนี้นะคะ ให้หมั่นคนเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บเขาไม่ละลายนี่เขาจะติดก้นหม้อนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ไหม้ค่ะ มีกลิ่นไหม้ ความหวานได้แล้วนะคะ เราก็ รอให้เดือดเลยค่ะ ต้องให้เดือดพล่านนะคะหลุยบอกเลยค่ะว่าตั้งทิ้งไว้ก็ไม่ต้องกลัวมันจะเสียนะคะ อย่าตากแดดเท่านั้นนะคะ เดือดแล้วค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ สูตรนี้เลยค่ะหลุยทำขายอยู่นะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาปั้นแป้งของเรานะคะ ให้ใช้เป็นน้ำสะอาดธรรมดานะคะ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดค่ะ เมื่อน้ำเริ่มเดือดค่ะ ให้ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ให้มีรสชาติหวานอ่อนๆค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ ให้เพื่อนหลีเป็นไฟกลางเลยค่ะ แล้วเราก็มาปั้นแป้งของเรานะคะ สังเกตดูนะคะว่าตอนที่เรานวดแป้งนะ สีมันจะดูเหมือนอ่อนๆใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวพอเราต้มค่ะ สีก็จะออกค่ะ อันนี้คือกรณีของสีดำนะคะ เห็นไหมคะ หวีบอกเลยค่ะ ตอนที่ขายนะ ปั้นกันมือหงิกเลยล่ะค่ะ สมัยกี่ปีเราไม่รู้แต่ถุงละแปดบาท ใส่ไข่สิบสองบาท ให้เพื่อนๆไปนับจำนวนปีกันเองนะคะ นี่ก็อัญชันนะคะ ต่อไปค่ะ บีทรูทค่ะ หรือใครขายแบบทรงเครื่องนะคะเขาก็จะมีฟักทองหั่นเป็นชิ้นนะคะลูกเต๋ามีฟักทองมีเผือกมีข้าวโพดก็สามารถเพิ่มได้นะคะสมัยนี้ค่ะบัวลอยปั้นสดอย่างนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วเนาะเขาก็จะปั้นเอาไว้เลยเพื่อความรวดเร็วและความสะดวกค่ะต่อไปนะคะสีเหลืองก็ทำจากฟักทองค่ะใบเตยค่ะ ใบเตยเนี่ยปกตินะสีมันต้องเข้มกว่านี้นะเวลาอยู่ทำอ่ะแต่อย่างที่บอกว่าวันเนี้ยใบเตยหมด เหลือเท่านี้สีก็เลยไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะคะ ใบเตยนะคะเป็นสีเดียวเลยเวลาปั่นเอาน้ำนะคะพยายามเอาให้เข้มข้นที่สุดค่ะพอเขาสุกสีเขาจะอ่อนลงนะคะ ดังนั้นเวลานวดแป้งสีใบเตยค่ะให้พยายามนะคะคั้นใบเตยให้เขียวที่สุดเท่าที่จะเขียวได้เลยนะคะ สีเขาถึงจะเขียวออกมาสวยค่ะ นี่ใบเตยหมดนะใบเตยมีน้อยหลังจากที่เขาลอยแล้วนะคะเราก็ช้อนขึ้นเลยค่ะ หลังจากเสร็จแล้วก็มาพักไว้นะคะน้ำที่เราพักตรงนี้นะคะจะเป็นน้ำเชื่อมที่เราตักออกมาจาก ที่เราเชื่อมน้ำเชื่อมปั้นบัวลอยนะคะ ปกตินะคะตอนที่อุ๋ยทำขายกะทิตัวนี้ค่ะกะทิหวานนะคะอุ๋ยจะตั้งเตาไว้ค่ะ แล้วเปิดไฟอ่อนๆนะคะให้เขาอุ่นๆไปเรื่อยๆค่ะแล้วเราก็ปั้นแป้งไปเรื่อยๆนะคะเวลาจะเสิร์ฟก็นี่เลยค่ะ บอกเลยค่ะว่าใครทำสูตรนี้ขายขายดีแน่ค่ะเพราะปัจจุบันนี้เขาก็ใช้แป้งปั้นแบบสำเร็จนะ หรือว่ามันไม่ค่อยอร่อยนะคะ สู้ปั้นแบบนี้ไม่ได้นะคะนี่กะทิหวานเค็มแล้วแต่เลยค่ะแต่ปกตินะคะสัดส่วนที่อุ๋ยจะใช้ก็หนึ่งต่อหนึ่งเลยค่ะเนี่ยค่ะก็ลากมาเลย เพิ่มความน่ากินให้กับบัวลอยของเราค่ะก็จะใส่มะพร้าวอ่อนไปอย่างนี้ แล้วก็จะมีไข่หวานอีกนะคะแต่วันนี้ไม่ได้ทำไข่หวาน เอาไว้ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปหน้าจะมาทำไข่หวานให้ดูนะคะ ว่าไข่หวาน ทำยังไงให้ออกมาสวยน่ารับประทานค่ะ นี่ค่ะมาดูความน่ากินนะคะนี่เลย บัวลอยเบญจรงค์ของอุ๋ยก็เสร็จแล้วนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้อุ๋ยลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ฝากติดตามไว้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปหน้าอุ๋ยอาจจะทำบัวลอยเก้าสีจากธรรมชาติให้ดูค่ะว่าสีทั้งเก้าจากธรรมชาติมีอะไรบ้าง